ก็หรืออะไรมันจริงอะไรมันไม่จริงเพราะคนแน่จริงนี่เขาเชื่อความจริงเขาทำตามความจริงเขาไม่เช,เชื่อข่าวลือข่าวลวงใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเราแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนึกถึงแผ่นดินราชการที่ก้าว่า เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้วอ,อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผลอยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผลประเทศของเราหรือบ้านครอบครัวของเราเนี่ยจะมีความสุขปลอดภัยน่าอยู่สบายมันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต